สวัสดีค่ะ วันนี้สมพรก็จะมาผัดหมี่ซั่วนะคะหมี่ซั่วหรือหมี่เหลืองนะคะ อันนี้สมพรลวกน้ำแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาผัดแล้วก็นำไปลวกน้ำร้อนก่อน แล้วก็จะมีถั่วงอกต้นหอมผักชีนะคะ วันนี้สมพรจะผัดกับ เต้าหู้นะคะ เต้าหู้นี้เดี๋ยวจะนำไปทอดให้เหลืองนะคะ แล้วก็จะนำมาผัดรวมกัน ต้องหมี่ซั่วนะคะ ลวกน้ำร้อนเสร็จแล้วเราก็ต้องนำไปล้างน้ำเย็นนะคะ ก็คือล้างน้ำธรรมดานะคะ หมี่ซั่วนะคะจะมีรสเค็มนะคะ ลวกน้ำร้อนแล้วก็นำไปล้างน้ำเย็นก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็นำขึ้นมาใส่ตะกร้าสะเด็ดน้ำแบบนี้เลย แล้วก็นำเครื่องปรุงนะคะ มาผสมลงไปในนี้นะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็จะ ใส่เครื่องปรุงนะคะ ลงไปเราไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะนะคะ เพราะหมี่ซั่วจะมีรสที่เค็มอยู่แล้วนะคะนำมาผัดนี่เลยทอดเต้าหู้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำหมี่นะคะ ลงมาผัดรวม กับเต้าหู้นะคะ ปรุงรสนะคะสมพร กินนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง พริกไทยหน่อยนึง แล้วก็ ผงนัวนิดนึงนะคะ ผัดรวมกันให้เข้ากันเลยนะคะ ก่อนผัดเราก็เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะคะ แล้วก็นำหมี่ลงไปผัด ใส่ถั่วงอก ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะคะ ผัดให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยหมี่ซั่วนะคะ ก็นิยมนำมาผัดในช่วงเทศกาลตรุษจีน ศาสตร์จีนนะคะ อันนี้นะคะก็จะถึงเทศกาลศาสตร์จีนในวันที่ สามสิบ เดือนนี้นะคะ แต่สมพรนึกอยากกินก็เลยนำมาผัด กินก่อนนะคะ กินร้อนๆจะอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบใส่พริกก็นำพริก ลงมา ผสมปนลงไปด้วยนะคะ ใส่พริกไทยก็จะหอมพริกไทยนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลย อันนี้สมพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มากินด้วยกันนะคะ